ค่ะวันนี้นะคะทางด้าน แอล พี เอ็น Development ค่ะก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะเดินหน้าโครงการอาคารชุดลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลองหนึ่งค่ะซึ่งเพื่อเป็นการรองรับความต้องการของตลาดด้านที่อยู่อาศัยที่จะเพิ่มขึ้นโดยมีการเจาะตลาดกลุ่มระดับผู้บริโภคระดับกลางไปจนถึงระดับกลางล่างนะคะให้ลูกค้ากลุ่มนี้ได้มีโอกาสในการซื้อที่อยู่อาศัยภายใต้ภายใต้เครื่องอำนวยความสะดวกอย่างครบครันค่ะ สำหรับโครงการลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลองหนึ่งนะคะที่พร้อมเดินหน้าในการเปิดขายอาคารชุดในวันที่ สี่ เมษายนนี้ทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัท แอล พี เอ็น Development คุณโอภาสศรีพยัคฆ์ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าโครงการนี้นะคะได้ออกมาเพื่อรองรับความต้องการด้านที่อยู่อาศัยในอนาคตซึ่งทางบริษัทเองนะคะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกค้าที่มุ่งเจาะกลุ่มตลาดระดับกลางไปจนถึงระดับกลางล่างในอาคารชุดเริ่มต้น ห้าแสน บาทซึ่งปัจจุบันจำนวนผู้คนที่เพิ่งเรียนจบใหม่หรือว่าคนทำงานในกรุงเทพมหานครมีจำนวนสัดส่วนที่มากที่สุดและกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในระดับกลางจนถึงระดับล่างซึ่งด้วยราคาเริ่มต้นของโครงการที่ไม่สูงเพื่อออกมารองรับความต้องการของลูกค้าก็จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าให้ลูกค้ากลุ่มนี้มีศักยภาพที่พอจะหาซื้ออาคารชุดนี้ได้ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่ดี ทั้งนี้พื้นที่ของโครงการทั้งหมดนะคะมีทั้งหมดด้วยกันหนึ่งร้อยไร่โดยมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น ยูนิต ห้าสิบ กว่าอาคารค่ะขณะที่เป็นอาคารชุดนะคะที่จะมีการเปิดตัวในวันที่ สี่ เมษายนนี้ค่ะแบ่งออกเป็น สาม เฟสด้วยกันนะคะนั่นก็คือเฟสแรกคือ เอ บี เฟสที่สองคือ ซี ดี อี นะคะแล้วก็เฟสที่สามเป็น เอฟ จี ค่ะโดยด้านหน้าก็จะมีศูนย์การค้าชุมชนซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางด้านบริษัทสยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์พื้นที่โครงการของศูนย์การค้านะคะที่รวมอยู่ในโครงการอาคารชุดนี้นะคะเฉพาะศูนย์การค้าก็มีอยู่ด้วยกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร ซึ่งจะมีโซนอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตโซนธนาคารโซนสุขภาพทั้งหมดรวมสามชั้นด้วยกันค่ะโดยการกำหนดทำเลที่ตั้งบริเวณรังสิตคลองหนึ่งนี้เนื่องจากทางด้านเจ้าของนั่นก็คือบริษัท แอล พี เอ็น นะคะเล็งเห็นว่าจุดพื้นที่บริเวณนี้เป็นจุดที่มีประชากรค่อนข้างอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นและก็เนื่องจากในอนาคตจะมีการเริ่มของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะที่จะรองรับการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะนั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงสายบางซื่อรังสิตธรรมศาสตร์และสายสีเขียวเข้มนั่นก็คือสายหมอชิดสะพานใหม่ลำลูกกาค่ะที่ประชาชนจะสามารถเดินทางเข้าออกไปยังกรุงเทพมหานครได้อีกทางหนึ่งด้วย โดยเจ้าของโครงการอย่างบริษัท แอล พี เอ็น นะคะก็มุ่งหวังให้โครงการนี้ได้ถือเป็นโครงการตัวอย่างในการนำไปพัฒนาสร้างเป็นชุมชนต่อต่อต่อไปค่ะในการเจาะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือเน้นลูกค้ากลุ่มระดับกลางไปจนถึงระดับล่างให้พวกเขาได้มีโอกาสในการมีที่อยู่อาศัยอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านบริษัท แอล พี เอ็น ค่ะมองทิศทางอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะว่าหลายๆบริษัทยังคงเป็นกังวลในเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนที่สูงขึ้นส่งผลต่อด้านกำลังซื้อที่อยู่อาศัยของประชาชนดังนั้นบริษัทส่วนใหญ่นะคะจึงได้มีการลดพอร์ตในเรื่องของการสร้างคอนโดลงแล้วก็หันมามุ่งเน้นในเรื่องของอาคารบ้านจัดสรรให้มากขึ้นในช่วงนี้แล้วก็มีการมุ่งเน้นตลาดในใกล้ๆในเมืองก็คือในต่างจังหวัดมากขึ้นนั่นเองค่ะค่ะแล้วก็สำหรับ เฟสนี้นะคะในโครงการนี้ก็จะมีการเปิดจองให้กับประชาชนได้ตั้งแต่ในวันที่ สี่ เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะค่ะและช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ